สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สวลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนำโดยพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรประธานกรรมการเดินทางลงพื้นที่เพื่อศึกษากรณีความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลไทยในการให้ความปลอดภัยกับประชาชนต่อท่าทีผู้นำกัมพูชา โดยเมื่อเวลา ศูนย์เก้านาฬิกาเดินทางไปยังเทศบาลตำบลจันทเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจและรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนในพื้นที่แนวตะเข็บชายแดนรวม สองร้อย คนในประเด็นผลกระทบจากสถานการณ์ความขัดแย้งด้านแนวเขตแดนไทยกัมพูชาพร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะต่อหน่วยงานในพื้นที่ในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนรวมถึงการอพยพตามแผนอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังได้รับทราบปัญหาอื่นๆในพื้นที่ด้วย เช่น ปัญหาเรื่องเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกิน ราคาสินค้าการเกษตรตกต่ำ การลักลอบนำเข้าสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านเป็นต้น จากนั้นคณะได้ลงพื้นที่ศึกษาสภาพข้อเท็จจริงที่ด่านพรมแดนช่องสายตะกู อำเภอบ้านกรวด และเยี่ยมชมการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในการจัดทำหลุมหลบภัยสำหรับประชาชนในอำเภอบ้านกรวดช่วงบ่าย คณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมให้กำลังใจทหารที่ปราสาทตาเมือนทม และปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
ส่งทีมงานบางส่วนนะครับได้ มามอบ อุปกรณ์เครื่องใช้แล้วก็ อาหารการกินให้กับพี่น้องทหารที่อยู่ช่องโอบกใช่ไหมครับ
เขตชายแดนเขมรครับ เพราะว่าเราคนบุรีรัมย์ด้วยกัน มีอะไรก็ต้องดูแลกันเป็นห่วงกันครับ ขอให้เรา
รู้ไหมเครื่องเล่นข้างในเคยไปดูยัง ภาษาไทยล้วนเลย เรียนของไทยหมดได้หมดเลยครับ สี่กันยาห้าสี่ ตอนเปิดบ่อนปีห้าเก้าผมยังเข้าไปนั่งกินโต๊ะจีนกันเลย
หนึ่งสองสามครับ สักครู่ครับ
ตะเกิงใช่ใช่ตะเกิงเจริญศรี ท่านตะเกิงเจริญศรี อ๋อ ไว้ยิงจากดาวเทียมครับครับ
ทีนี้วิธีการลงเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม ครับ
ก็เดี๋ยวบันไดนี่ก็ถ้าอยากนับก็ยี่สิบเอ็ดขั้น นั่น
เราไปทึกภาพครับ
อะไรแล้ว
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน